สาวนิวไทเปวัย 20 ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ และมีแรงงานข้ามชาติไปมาอยู่แถวบ้านบ่อยครั้ง และเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานั้น มีอาการเป็นไข้ปวดตามข้อปวดหัว และเป็นผื่นแดง จึงไปหาหมอ ตอนแรกวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกหรือโรคหัด แต่ตรวจพบเชื้อชิคุนกุนยาในเวลาต่อมา กลายเป็นผู้ติดเชื้อนี้ในไต้หวันเป็นรายแรกในประวัติศาสตร์ของไต้หวัน
有可能是这个有人感染了这个屈公病，那没有就医或是没有被诊断出来，然后继续在当地有造成了这个疫情的传播。
กรมควบคุมโรคไต้หวันระบุว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาพบผู้ติดเชื้อชิคุนกุนยาแล้ว 17 ราย แต่ 16 รายนั้นติดเชื้อจากต่างประเทศ ส่วนใหญ่มาจากอาเซียน ส่วนรายล่าสุดนั้นติดเชื้อในไต้หวัน ทุบสถิติในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ที่น่าสนใจก็คือพาหะนำเชื้อของชิคุนกุนยากับไข้เลือดออกนั้นคือยุงลายบ้านและยุงลายขาวเหมือนกัน ระยะฟักตัวประมาณ 2 สัปดาห์ อาการคล้ายกันก็คือเป็นไข้ปวดหัวเป็นผื่นแดงส่วนไข้เลือดออกจะมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว สำหรับชิคุนกุนยาจะปวดข้อรุนแรงกว่า
大约50%的人，我们可能在急性期过后会有一些慢性的症状，那这些慢性的症状就最主要还是影响到我们的关节。
กรมควบคุมโรคไต้หวันย้ำว่าได้ดำเนินการฉีดยาฆ่าแมลงบริเวณโดยรอบที่พักของผู้ติดเชื้อแล้ว รวมทั้งสำรวจแหล่งเพาะยุง ตลอดจนให้ความรู้แก่ประชาชน และได้เตือนให้ประชาชนต้องใช้วิธีการป้องกันการติดเชื้อ ทั้งไข้เลือดออกและชิคุนกุนยาที่ดีที่สุด นั่นก็คือการกำจัดแหล่งน้ำขังมิให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้ ช่วงซัมเมอร์มีผู้คนเดินทางไปต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แต่กลับมีข่าวว่าพนักงานภาคพื้นดินชายวัย 20 เศษ ที่สนามบินเถาหยวนมีอาการเป็นไข้เมื่อวันที่ 21 เป็นผื่นแดงบริเวณใบหน้าเมื่อสัปดาห์ก่อน และตรวจพบว่าติดเชื้อหัดต้องพักรักษาตัวที่บ้าน กรมควบคุมโรคระบุว่าผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมา และรับวัคซีน MMR ป้องกันหัดไทรอยด์และหัดเยอรมันเมื่อปีกลาย ซึ่งจะต้องตรวจสอบหาสาเหตุของการติดเชื้อในคราวนี้
通常一剂大概是93%，但还是会有大概7%的人，没有办法获得保护啦。
แม้จะไม่ได้ไปทำงานหลังพบเชื้อแล้วก็ตาม แต่จะแพร่เชื้อในช่วงก่อนเป็นผื่นแดงถึง 4 วัน จึงคาดว่าเริ่มแพร่เชื้อมาตั้งแต่วันที่ 20 และเคยไปที่อาคารผู้โดยสารที่ 1 และที่ 2 แล้วยังไปทานอาหารที่ห้องอาหาร B1 นั่งแอร์พอร์ตลิงก์วันต่อมาก็เช่นเดียวกัน ซึ่งได้สั่งจับตาผู้สัมผัสจำนวน 73 รายแล้ว ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนร่วมงานจนถึงวันที่ 11 สิงหาคม
因为它的分子非常小，那所以它有可能透过飞沫传染接触到的这个物品，那都可能感染。
กรมควบคุมโรคเตือนว่าโรคหัดแพร่ระบาดได้แรงมาก ผู้ที่เคยสัมผัสนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หากมีอาการเป็นไข้ โพรงจมูกอักเสบ เยื่ออักเสบ และผื่นแดง ต้องรีบไปพบแพทย์ ซึ่งตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมา พบผู้ติดเชื้อแล้ว 108 ราย ติดเชื้อในไต้หวัน 67 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 41 ราย ตำรวจหน่วยแรปเตอร์ของฮ่องกงยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ฝูงชนเป็นระยะ เพื่อสลายการชุมนุมของฝูงชนต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา การชุมนุมเริ่มขึ้นในตอนบ่าย 3 ของวันที่ 28 ที่สวนชาร์เตอร์การ์เด้นในเขตเซ็นทรัล ซึ่งไม่ได้รับอนุญาต ตำรวจจึงอนุญาตให้ฝูงชนนั้นชุมนุมภายในสวนเท่านั้น แต่ฝูงชนร่วม 200,000 คนก็ได้กระจายเดินขบวนไป 2 เส้นทาง โดยไม่มีใครเป็นแกนนำ มุ่งหน้าสู่สำนักงานประสานงานรัฐบาลจีนประจำฮ่องกง และสำนักงานตำรวจแห่งชาติของฮ่องกง ที่คอสเวย์เบย์ผู้ร่วมเดินขบวนปีนขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้า อ่านคำประกาศ อีกส่วนนั้นชูธงแยกฮ่องกงเป็นอิสระ เมื่อขบวนเดินถึงหน้าที่ทำการของตัวแทนรัฐบาลจีนประจำฮ่องกง ก็ถูกสกัดและประจันหน้ากับตำรวจ ขว้างปาไข่ใส่ตำรวจ ส่วนตำรวจนั้นยกป้ายดำเตือนว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายในตอนค่ำและเริ่มระดมยิงแก๊สน้ำตาใส่ฝูงชนเพื่อสลายการชุมนุม
係啦，咁所以真係好嬲。本身諗住今日係唞唞啊，咁多次遊行我哋都有出嚟，但係真係好攰啊。係啊，2個幾月嚟每個禮拜都出嚟，咁但係可以點呢？
กลุ่มผู้ชุมนุมร่นถอยไปเรื่อยๆ ประจันหน้ากับตำรวจที่ทรงวัน ประชาชนช่วยกันใช้น้ำ ดับระเบิดแก๊สน้ำตา ประคองคนบาดเจ็บ ตั้งสิ่งกีดขวาง แต่ตำรวจได้ระดมยิงกระสุนยางฟองน้ำ และตำรวจได้เปิดแถลงข่าวตอนตี 2ของวันนี้ ประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้น และควบคุมตัวผู้ชุมนุมแล้ว 49 ราย และจับตัวนายจงเจี้ยนผิง ผู้ยื่นขออนุญาตจัดการเดินขบวน